อ่ะเป็นยังไงบ้างมาร่วมงานสุขภาพตอนนี้สุขภาพเราร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ไม่มีอะไร ยังไงบ้าง
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมกับเอ่อทางโรงโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International นะครับก็จัดงาน Healthtopia นะครับผมเป็นเอ่องานแฟร์สุขภาพมหกรรมคนรักสุขภาพก็มีเอ่อเรื่องราวดีๆครับผมเกี่ยวกับคนที่สนใจในการที่จะดูแลสุขภาพในปีนี้และปีต่อไปนะครับผมอย่างแน่นอนก็ใครที่สะดวกนะครับผมก็เรียนเชิญมาได้ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับผมมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า กันยายนนี้นะครับ
ไลฟ์ของเราเป็นยังไงบ้างร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
โอเคครับ พร้อมครับ ตอนนี้ก็เอ่อกายภาพไปเรื่อยๆครับเพื่อเพื่อที่ว่าจะได้แบบให้มัน maintain ความยืดหยุ่นไปได้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับผมแต่ว่าถามว่าใช้งานก็เริ่มใช้งานได้ปกติแล้ว แต่คือสิ่งหนึ่งที่คุณหมอเตือนก็คืออย่าไปกระแทกอะไรแรงๆ อย่างเช่น ไปชกมวยหรือว่าไปเอ่อเล่นอะไรที่มันแบบเป็นอันตรายที่มันเป็นการกระแทกอย่างรุนแรง
อืม
หรือว่าการเหวี่ยงการฟาดอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มันเกิดการร้าวขึ้นมาอีกก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็เดี๋ยวเริ่มซ้อมแล้วเดือนนี้ครับ
อืม อย่างใน part ของการออกกำลังกายที่เราชอบออกมันมันได้แค่ไหนแล้วมัน
เอ่อตอนนี้ weightlifting ได้ปกติครับ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าให้ให้หยุดต่อยมวยปีหนึ่ง
เออ
นะครับผมจริงๆก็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 เห็นด้วยแหละครับ เพราะมันมันจริงๆมันก็ เรายังต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบละครเวทีอีกตั้งตั้งสามเดือนเต็มๆอะไรเงี้ย
อืม
ครับก็ตอนนี้ก็คงอยู่นิ่งๆทำทุกอย่างให้มันให้มันให้มันแบบเข้าที่เข้าทางก่อน แล้วก็ให้ ให้ให้พร้อมจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วค่อยกลับไปใช้ชีวิตด้วยแบบไลฟ์สไตล์แบบเดิมที่เราแบบบ้าระห่ำกับการออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ
อืม
ฝืนตัวเองไหมครับพี่แบร์เพราะว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ที่เราทำมาตลอดเลย
ตอนนี้เห็นว่าเริ่ม
มันไม่ฝืนหรอกครับ แต่ว่ามันก็มีวิวิธีอื่นที่เราจะได้แบบออกกำลังกายอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เอ่ออีกอย่างตอนนี้ก็ก็งานก็ค่อนข้างค่อนข้าง
อืม
เริ่มเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับก็ก็คงไม่ค่อยได้มีเวลาไปแบบ เล่นกีฬาอะไรมากสักเท่าไร
ตอนนี้เห็นว่าเริ่มซ้อมแล้วใช่ไหมคะซ้อมในส่วนไหนบ้างคะพี่
ใช่ ตอนนี้ก็เอ่อจะเป็น part ของการเริ่มกลับไปไป sound check ไป warm เสียงไปร้องเพลงก่อนนะครับผมแล้วก็ประมาณสักเอ่อปลายเดือนกันยาก็คงจะเข้าไปในเรื่องของ
อืม
part ของการการแสดง ประมาณนั้น
อืมอืม
เพราะเดือนตุลาก็มีเวลาแค่ประมาณสามอาทิตย์
อืม
แต่จริงๆแล้ว บางทีอาบน้ำอยู่ทำอะไรอยู่เพลงกับ
ก็ warm ไปเรื่อย
ภาพในหัวมันยังวนเวียนอยู่อะไรเงี้ยครับมันมันก็มันไม่ได้ออกไปไหนเลยอะไรเงี้ยครับแล้วมันมันก็เป็นเรื่องดีนะจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเราก็ยังหล่อเลี้ยงตัวละคร เอ่อชารีฟไว้กับตัวเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยอืม
ๆอืมอย่างอย่างเรื่องร้องเพลงมันแต่ว่าอย่างเรื่องหุ่นเนี่ยเพราะว่ามันก็จะต้อง
ไม่ยอมครับหุ่นยังไงก็ต้องเอากลับมาให้ได้
เออเออ มันมันมันจะแบบเห็นชัดยิ่งกว่าครั้งที่แล้วป่ะหรือว่า
มันจะได้เท่าเดิมไหมคะ
ผมก็ทำให้ดีที่สุดแหละครับก็เอ่อแต่ผมผมเชื่อว่าเอ่อทีมพี่ๆอองซอมกับนักแสดงทุกคนก็คงจะไม่ยอมผมเช่นกัน
เออเออ
ก็เลยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ต้องแบบ เอ่อแบบขยันออกกำลังกายนะอะไรเงี้ยแค่ sit up อยู่ที่บ้านหรืออะไรเงี้ยก็เรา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 ก็ต้องทำอะไรเงี้ยครับจะ ปล่อยตัวเองก็ไม่ได้ เพราะว่ามาตรฐานเราต้องเท่าเดิมให้ได้
อ่าอย่างด้วยเวลามันเหลือเดือนกว่าๆใช่ไหมเกือบสองเดือน
ครับ
เตรียมตัวขนาดไหนกับการฟิตหุ่นที่มันจะต้องแบบว่าจริงจังให้มันดูแบบ
จริง ๆ ก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยไม่ได้น้อยไปกว่าตอนตอนที่โชว์
อ่ะ
แต่แค่ว่า ไม่ลีนเท่าตอนนั้นเฉยๆ
อืมอืม
ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่แบบ ก็กินปกติแล้วก็ออกกำลังกายปกติ แต่ว่าในช่วงเวลาที่เราเล่นละครเวที มันค่อนข้างที่จะ กินไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ อาจจะกินเที่ยงแล้วก็กินอีกทีตอน
อืมอืม
เอ่อสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นประมาณนั้นอืม
อืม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  อืม
แล้วก็
อย่างก่อนหน้านี้มันคือชาลีจะตัวเข้าขยายขยายแต่ตอนนี้เหมือนณเดชน์ลีนลงมา
ครับ อ้าวเหรอ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมตัวใหญ่ขึ้นนะ
อ้าวเหรออุ๊ยไม่เห็นตรงนั้นไง
จริง อ้าวเหรอ แบบรู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวตัวใหญ่ขึ้นกว่าตอนเป็นชาลีฟ
เออ เออ
ความความคิดส่วนตัวนะครับ เพราะตอนนั้นน้ำหนักแค่ประมาณ
เออ
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ตอนนี้เจ็ดสิบห้า
อืม อื
ครับ
แต่ว่าได้เห็นซิกแพคแน่นอน
ม
เห็นแน่นอนครับต้องต้องเห็นแน่นอน
อืม เออ
<laughs> จำเป็นต้องเห็นอยู่แล้ว
เพราะมันมีอยู่ในซีน
ใช่เพราะมันเพราะมันอยู่ในซีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออยังมีความกังวลอะไรกับการกลับมาครั้งนี้ไหมสามสิบกว่ารอบ
เอ่อ ไม่มีครับ ผมรู้สึกว่า เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราต้องทำ ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ คือจริง ๆ รู้สึกว่าอยากทำให้มันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำมันมันจะมีแรงจูงใจตรงนี้ของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เอ่อผมเชื่อว่ามันมันไม่ได้มีความกดดันอะไรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมันมีแต่ความกระหายที่อยากจะทำแล้วตอนนี้ใช่
กลับไป
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำให้คนดูเสียเวลามานานแล้ว
อืม อ่า
ตอนนี้เราต้องกลับมาทำให้คนรู้สึกว่า สองสามเดือนที่ผ่านไปคือแบบ เออเขาเขาก็คงจะรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออจริงๆเรายังอยากจะฝากบอกถึงคนที่เขามีบัตรเจ้ากรรมไว้ในมือว่าจะรอดูยังไงบ้าง
ครับ กำไว้แล้วก็เอ่อเอาไปให้น้องๆที่เอ่อรับตั๋วด้านหน้านะครับ อย่ามาปาใส่ผม
<laughs> เออ
ครับเอ่อจริงๆก็เอ่ออยากฝากถึงทุกคนครับผมเอ่อมาร่วมสนุกเดินทางไปกับพวกเรานะครับผมเอ่อกับ ฟ้าจรดทราย The Musical ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับผมเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็เรามีการเพิ่มรอบด้วยสำหรับใครที่นะครับผมไม่สามารถที่จะไปในวันที่ทางเอ่อเอ่อรัชดาลัยเธียเตอร์เปลี่ยนตั๋วให้ก็สามารถที่จะเลื่อนไปในเวลาที่เรากำหนดได้
อ่าเออเออ อ่า
ซึ่ง range ค่อนข้างกว้างมากๆครับ
อันนี้คือเพิ่มรอบจากเดิม
เพิ่มรอบจากเดิมครับเพิ่ม
เพราะครั้งที่แล้วมันสามสิบกว่ารอบที่เลื่อนออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ ทีนี้ก็เพิ่มเพิ่มอีกมาค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่
อ่าก็คือถ้าใครจะกดทันหรือมันโซเอาไปแล้ว
ก็ เอ่อไม่แน่ใจเรื่องผมว่าน่าจะยังไม่ไม่ได้ sold out ครับผมเพราะว่ามีการเพิ่มรอบมา แล้วก็หลาย ๆ ท่านอาจจะติดไปต่างประเทศอะไรด้วย เพราะว่าทีนี้ทางผู้ใหญ่ก็เลยเล็งเห็นว่าให้มีการเพิ่มรอบด้วย เพื่อที่คนอื่นจะได้มีมีช่องทางในการมาใหม่
อืมแสดงว่าอยากให้แบบว่าใครที่ยังกดไม่ทันแล้วอยากดูจริงๆเพราะว่ารอบแรกมันโซเอาแบบเร็วมาก
เอ่อใช่ครับจริงๆ sold out ไปแล้วแต่ว่ารอบนี้เราเพิ่มเพิ่มตั๋วเพราะว่าอ่าเราจะได้ให้คนที่ไม่ได้ดูมาได้มาดูใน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 ครั้งนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ แล้วแต่ดีใจไหมหลายคนรู้สึกว่าอยากดูมาก
เอ่อดีใจมากๆครับคือ มมันก็เป็นอีก หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องไม่ทำให้ทุกอย่างมันแบบ ทุกๆโชว์มันทุกๆวันทุกโชว์มันจะต้องดี ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยครับ เอ่อเพื่อที่จะให้คนดูในทุกๆรอบรู้สึกว่าได้รับ ความเต็มที่ความเต็มใจจากพวกเราทุกคนให้เสมออะไรเงี้ยครับ
หลงมันไหม ถ้าปีหน้าเขาอยากให้อีก
ชวนอีก
restage หรือว่าเออเรื่องใหม่
ขอพักก่อน เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเอ่อ คิดคิดว่ามันมันต้องมีการพักสำหรับสำหรับเอ่อละครเวทีผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าว่ามันเป็นงานที่ทุ่มเทมากๆทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ เอ่อจิตใจ เอ่อยิ่งกว่าละครโทรทัศน์ในความรู้สึกผมเพราะว่า มันแอบมันมันแอบมีความเครียดสะสมด้วยครับอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืมอืม
real time มันสดมากๆแล้วเราใหม่กับมันมากๆ เอ่อละครโทรทัศน์มันยังมี take ยังมี cut ได้
อืมอืม
พอไปตรงนั้นจริงๆมันเลยรู้สึกว่ามัน เราเรากำลัง enjoy กับมันมากๆครับแต่ว่าผมคิดว่าหลังจากนี้ไปอาจจะพักสักปีหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ถ้ามีโอกาส
อืม
ก็ยินดีที่จะกลับไปเล่นอีกถ้าพี่บอยให้โอกาสนะครับ
ไม่งั้นพี่ถามเออพี่ถามว่าสิ่งที่ณเดชน์บอกมันเครียดมันเครียดคืออะไร
เออ ผมคือบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเล่นอยู่บน stage อะครับปัญหาร้อยแปดพันเก้ามันจะเกิดขึ้น
อ่า
บางทีคนดูอาจจะรู้คนดูอาจจะไม่ไม่รู้ก็ตามนะครับไม่ว่าจะดาบหัก
อืม
เอ่อเสียงแหบเอ่อ เสลดติดคอ
อืม
เดินสะดุด วิ่งผิดคิวอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีทุกรอบให้มันมาตรฐานดีกว่าเดิมดีกว่าเดิม แต่บางครั้งมันมีความผิดพลาดมันเลยทำให้รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะ handle ทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเออมันจริงๆมันเป็นความคิดที่ผิดแหละครับแต่ว่าผมก็จัดการกับตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมเราคือเราอยากให้มันดีทุกรอบเราอยากทำให้ดีทุกรอบ perfectionist ทุกรอบอะไรเงี้ยแต่ว่าในเมื่อมันมันเป็นเสน่ห์ของมัน ถ้าเราไม่ผิดบางคนอาจจะผิดอะไรเงี้ยมันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องแบบ take it easy let it go ให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าไป take it serious อะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันไป enjoy ไปกับมันอาจจะ improvise ได้ในอะไรอะไรที่เกิดขึ้นณเวลานั้นอะไรเงี้ยมันมีทางออกเยอะเราแค่ยังไม่เจนเวทีแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวกลับไปครั้งครั้งหน้าเนี่ยเราคงจะเราคงจะพลิ้วไหวกว่านี้อะไร
คือเพราะเขาเพราะว่าเป็นณเดชน์หลายคนเลยคาดหวังว่าต้องทำได้
เอ่อ ผมไม่ไม่รู้สึกว่าคนคนดูคาดหวังผมผมรู้สึกว่าผมคาดหวังในตัวเองมากกว่า
กดดันตัวเอง
กดดันกดดันตัวเองมากกว่าที่ที่จะปล่อยให้คนดูมากดดันเราเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่คนดูมากดดันเราเราจะไม่สนุกที่เราจะให้เขาอะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่าเราโอเคเราสนุกกับมันแล้วผมว่าคนดูจะได้รับความความรู้สึกตรงนั้นจากนักแสดงทุกๆคนที่อยู่ในฟ้าจรดทราย The Musical ใช่
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะถาม moment กับน้องเกล
อ๋อครับ
เป็นยังไงบ้างคะรอบนี้
เอ่อน้องน่ารักมากครับแล้ววันนั้นเพิ่งตื่นครับ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยที่จะกลัวน้องร้องไห้ครับปกติบางทีเด็กแบบเพิ่งตื่นก็จะร้องไห้อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้แบบเข้าไปแต่พอสักพักเขาก็เริ่มชินเขาก็ให้อุ้มอะไรเงี้ยครับ
อืม ต
หนักมาก
<laughs> หนักใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าถ้าตัวเองมีลูกคือจะต้องไปแบบต้องไป
ทำไมยังไง
เวท
ฝึกยกน้ำหนัก
ต้องยกเวทกันนี้เหรอ
คือยกเวทแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแรงเราไม่ได้มีมีค่าเลยอะกล้ามกล้ามเรามันไม่ได้มีเอ่อคุณค่ากับการยกเด็กเลยอะไรเงี้ย
อืม
เออเออ
แต่ญาญ่าคือยกแบบสบายมาก
อุ้มอุ้มได้แบบว่า
เห็นท่าเขาไหมคะ
หลายหลายนาทีใช่ไหมคะ?
เออคือแบบแล้วผมคือแบบอะไรวะกูแบบยกเวทมาทั้งชีวิต
อะไรวะอะไรวะ
การแบบยกเด็กคนนึงทำไมมันมันปวดแขนขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เออ
เออถ้าตัวเองมีลูกก็คงจะต้องแบบทำการบ้านให้ดีหน่อย
แล้วพอแล้วพอเราได้อุ้มแล้วรู้สึกยังไงบ้างแบบ
ก็อบอุ่นนะครับ อบอุ่น
อืม
อืม
นะครับเอ่อคือน้องเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้ว น้องน้องอบิเกลน่ารักมากๆ แล้วก็อัธยาศัยน้องแบบดีอะน้องคุยเก่งอะไรเงี้ยครับ แล้วมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีอะไรคุณแม่เขาคงสอนมาดีมากๆเลย
อืม ตอนที่อุ้มน้อง
หลาย
ก็คือน้องเกง น้องเอล น้องเกลอาจจะเกร็ง ๆ นิดหนึ่ง ก็มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่อุ้มสายฟ้าพายุตอนนั้น
อ๋อ
ก็จะเกร็ง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่แบร์ได้เห็นภาพที่มีการเปรียบเทียบยัง
หมายถึงผมเกร็งใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าน้อง
อ๋อ
น้องๆ
น้องน้อง
น้องเกร็งเห
เกรงพี่
เกร็ง
รอครับผมว่าผมก็เกร็งนะครับพี่
แบร์
อืม
แบบเอ่อยังไม่แบบยังไม่รู้ว่าจะต้องเล่นกับน้องยังไงกลัวน้องแบบไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้น
อืม
แต่แต่ก็เป็นความรู้สึกดีนะครับ
แต่ว่าพออยู่ในโมเมนต์
แต่แต่แต่อย่างเออแต่อย่างเวลากังวลอุ้มเด็กนะเด็กจะกังวลเรื่องอะไร
กลัวอุ่น
กลัวเขาร้องไห้ผมผมไม่ชอบทำเด็กร้องไห้ใช่บางที
กลัวเขาไม่จอยกับเราเหรอ
อืม
แบบเอ่อโทษนะครับแบบบางทีเจอที่ไหนผู้ปกครองชอบแบบเอานี่นี่อุ้มอุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อยถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเด็กร้องไห้อะไรเงี้ยเราจะแบบ
อ๋ออุ้มถ่ายรูป ถ้าเด็กร้องไห้แล้วหน้าเราไปเลย
ผมจะแบบสงสารน่ะผมจะไม่ได้ผมจะแบบไม่เอาครับเดี๋ยวน้องร้องไห้ไม่ไม่อุ้มไม่อุ้มอะไรเงี้ยครับคือถ้าไม่ใช่ลูกเราเราก็ไม่กล้าอุ้มอะไรเงี้ย
เออ
อืม แต่ว่าโม
เออ
โมเมนต์ของการอยู่ด้วยกันทั้ง สาม คน พี่ญาญ่า พี่ณเดชน์ กับน้องเกลน่ารัก
น่ารักไหมครับ
น่าร
มากอะค่ะ
ัก
รอดูครับรอดูรอ
ภาพในฝันไหมแสดงว่าภาพนี้ในหัวมีแล้ว
รอ รอดูรอดูครับรอดู
เราดู
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ
<laughs>
ครับ
หลายหลายคนบอกว่าเป็น moment
รอรออนาคตอนาคต
moment ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
moment พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ <coughs> ก็ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ plan ไว้ครับ plan ไว้ว่า ว่าถ้า ถ้าถ้าแบบ เราพร้อมเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับเราก็จะก็จะมีน้องกัน
อืม
แสดงว่าถ้าเป็นลูกเราเองเราจะไม่เคอะเขิน
อืม
จะไม่กังวลขนาด
ไม่นะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีความความสบายใจมีความ
อืม
สนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อเลือดเนื้อเชื้อไขเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
เออ
แต่เราก็อาจจะแบบ เราอาจจะหวงมั้งไม่รู้ผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้น
อืม
เออ
เออไม่รู้อาจจะจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยาย่าดูผ่าน
ดูดูผ่านมาในการอุ้มเด็ก
ท่าเขาแบบ
ในการอุ้ม
ทั้งทั้งที่
โปรมาก
เด็กอืม
โอ้โฮเขาเล่นกับน้องน่ารักจะตายพี่
เราเรา อืม
อืม
จับห้อยหัวอะไรอย่างเงี้ย
น้องเขาเป็นผู้หญิงนะลูก
เออ ใช่ผมแบบผมยังอุ้มเฉยๆนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่ย่าแบบพาหมุนพาห้อยโหนพาอะไร
อืม
เขาชอบเล่นกับเด็ก
มีถามยาย่าไหมทำไมยูแบบ ยูอุ้มได้แบบว่าสบายไม่หนักเลยไม่อะไรเลย
profess
เอ่อ ถามเหมือนกันครับแต่ย่าบอกว่าพอปล่อยแล้วรู้สึกว่าแขนชาไปหมดคือตอนอุ้มอยู่รู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความความดีใจกับความตื่นเต้นที่ได้เจอน้องอะไรเงี้ยมันทำให้น้องรู้สึกว่าแบบมีแรงไหวอยู่ตลอดเวลาแต่พอแบบน้องลงเมื่อไหร่คือแบบแขนแบบแขนหลอยอะเขาเรียก
เออ เออ
แขนแบบหมดแรงเลยอะไรเงี้ยเออแขนเปลี้ยใช่
แขนเปรี้ยแขนเปรี้ย อืมแต่แต่ว่าเราก็เห็นที่ญาญ่าให้สัมภาษณ์ไหมบอกว่าพี่พี่บอกว่าอยากมีเยอะๆแต่ว่าพี่ถามหนูพี่ถามหนูก่อนไหมคะว่าหนู
อ๋อเห็นแล้วฮะเห็นแล้ว หนูเป็นคนคลอด
เออ
นะฮะ ครับตามนั้นเลยฮะ
ทำไมไม่มีการเสริมเลย
ไม่มี
เออ
ไม่คือจริงๆอะก็คือมันแซวแซวเขาเล่นบ่อยว่าอยากมีเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็คุยกันว่าคนเดียวสองคนก็พอแล้วซึ่งความเป็นจริงเราก็คิดอย่างนั้นแหละครับความเป็นจริงเราคิดอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
เราก็อยากให้แบบดูแลแต่ละคนให้ออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยไม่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 ได้แบบอยากจะมีแบบเยอะอะไรเงี้ย
อืม
อืมแต่ของญาญ่าเขามีสี่ใช่ไหม
ฮะ
ของญาญ่าเขาพี่น้องเขาอะ
อ๋อใช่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 ครับ
เออ
ใช่แต่ว่าเอ่อ ผมผมกับน้องน่าจะมองว่าแบบเดี๋ยว มีคนหนึ่งก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆเราสนใจ
<clears throat> เพราะมันถือว่าเป็น เหมือนเข้าปหนึ่ง
อืม
สาขาผู้ปกครอง
อ๋อ
เอ
ซ้อมๆเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมัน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 ไม่ใช่แบบแบบเรื่องที่แบบจะมากำหนดกันได้ว่าแบบเดี๋ยวจะมีสองคนมีสามคนอะไรอย่างเงี้ย
อมีประสบการณ์
เอออย่างยุคทุกวันนี้นวัตการมันล้ำหน้าอย่างนั้นอย่างหมากกับคิมเราก็รู้สึกว่าถ้ามีก็อยากมีแฝดเลยตรงนี้เรามีความสนใจมากน้อยแค่ไหน
อ๋อครับ อ๋อ อืมก็ เกี่ยวพี่หมากครับก็อาจอาจจะอย่างหมากกับคิมอาจจะแบบ เอ่อ
ไปสายนั้น
ใช่ไหมฮะคิมก็แบบ พร้อม
ดูสินะ แล้วได้ยินหายใจคือ
พี่หมากก็พร้อมอะไรเงี้ยครับการมีโอ้ถ้ามีลูกแฝดได้ก็คงจะน่ารักมากๆเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ
ผมก็จะเป็นเอ่อคุณอาคุณน้าไปดูแลช่วยดูแลให้เวลาทั้งสองคนไปดินเนอร์สวีทกันสองคนนะเราอาจจะไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้
อืม
อ๋อเลี้ยงให้เหรอ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
เออ จริงๆการเล่นกับกับ ลูกคนอื่นมันก็มีความสุขนะพี่มันมันก็แบบเหมือนกับได้ได้แบบเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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  เออ
เออ แต่คือมีโอกาสได้เจอหมากคิมล่าสุดเมื่อประมาณสักเอ่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เห็นเขาเริ่มเริ่มคุยกันแล้วนะว่าแบบเออแบบอีกปีสองปีอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าน่าจะมีใกล้ๆกันเพราะว่าถ้าเทียบกับไทม์ไลน์ของเราแล้ว
อืม
จริงๆนะ อาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้
อืม
ต้องต้องดูแต่ว่าแต่ว่าคิมกับหมากพร้อมมากพร้อมมากพร้อมมากผมว่า น่าจะน่ารักมาก
แต่เขารอรอเลิกตาม
ดูดูดูเหมือนเรามีภาพหมดแล้วนะ
เออ
เหลืออย่างเดียวอ่ะ
ลุ้นของเรา
เหลือแค่เวลาใช่ไหมคะ?
น่าน่าจะตัวใหญ่มาก
ใช่แกดูดูณเดชน์มีภาพไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่
เออเหมือนเขาแต่งแล้วว่าจะเริ่มแล้วเนี่ยทุกอย่างเหมือนมีภาพทุกอย่างแบบ
อ๋อหมายถึงผมอะเหรอ
เออดูภาพเราเหมือนว่าเห็นไปหมดแล้วว่าเราจะ
ใช่
ยัง
ทำอะไรบ้างถ้าต้องถึงวันที่แต่งงานวันที่จะต้องท้องวันที่จะต้อง
ยังเลยเดี๋ยวต้องคุยกันแบบ ต้องคุยประชุม brainstorm กันกับญาญ่าอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม
แบบเราจะ เราจะแบบงานจะเป็นยังไงจะเริ่มตรงไหนดีเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆก็คุยคร่าวๆไปแล้วครับคุยคร่าวๆไปแล้วแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า ถ้าเวลาจัดสรรเร็วๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งให้พี่ๆทราบ
ก็แต่สิ่งที่ณเดชน์พูดวันนี้มันดู relax มากขึ้น มันดูไม่มีความภาวะกดดันที่แบบทุกคนคาดหวังว่าจะต้องแต่งเมื่อไหร่ต้องแต่งเมื่อไหร่ตอนนี้เราดูแบบ
ฮะ
brainstorm เรียบร้อยแล้วว่า
เออ
อืม
ใช่ครับเอ่อ ก็ประมาณหนึ่งครับแล้วก็จริงๆก็ ถึงแม้ว่าเราขอกันมาก็ก็ปีปีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็ เอ่อจริงๆมันก็ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องแต่งภายในปีนี้ใช่ไหมครับอาอาจจะแบบเอ่อ
เออ เออแต่มันก็เหลือต้นปีหน้า
อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
เออ
<laughs>
ณเดชน์สายตามหลอกตรงนี้เลยล่ะ
ไม่ๆเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวถ้าถ้ามีวันแล้วเดี๋ยวจะบอก
เออ
จะบอก
ครับไม่ไม่ซุ่มไม่ซุ่ม
เออ อืมสุดท้าย
ขออีกเรื่อง ขออีกเรื่องนึงค่ะเดี๋ยวนี้จะเห็นพี่ณเดชน์กับพี่ญาญ่าไปเดทกันแต่งชุดสบายๆไปเดินห้างช่วงนี้
อ๋อครับ ช่วงนี้ก็ ก็ ครับไปช็อปปิงครับ
อืม
มีเวลาก็ไปช็อปปิงคือเอ่อส่วนใหญ่แล้ว ผมกับน้องไม่ค่อยได้ไปเดินห้างกันเท่าไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ แต่ว่ามีเมื่อสองวันวันเมื่อวานเมื่อวานนี้ไปช็อปปิงกันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อพี่สิ อืม
ก็นานๆทีได้ออกไปเดินเดินเที่ยวเดินช็อปกัน
อืม
ไปเป็น
คนถือ
อาไปเป็นแบบว่า
บริการเหรอคะ
อาเป็นบอดี้การ์ด
อื
ถือของให้
มเราเติมความหวานแบบนี้
ไปดูแลไปดูแล
นานๆทีที่ได้เติมความหวานไปทำอะไรกันบ้างคะที่บอก
เอ่อ ดูหนังกินข้าวออกกำลังกายคุยกันบางทีก็
อืม
ไปเดินเล่น เอ่อบางทีก็ทำอาหารกันกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เอ่อ ประมาณเนี้ยครับบางทีก็
อืม
นั่งอ่านหนังสือข้างๆกัน
อืม
อืม
แต่ว่าคือไม่ได้อ่านรเรื่องเดียวกันหรอกครับแบบอ่านคนละเรื่องแต่ว่าก็แบบ ก็อยู่ใกล้ๆกันมันก็แบบ happy
อืม
แต่ณเดชน์จะก็คือได้กลับมานั่งมอเตอร์ไซค์สนใจแล้วที่พี่วินเรียกร้องนะสองเดือนหายไป
ใช่ๆๆใช่
อืม
อืม
ๆบอก บอกว่าเอ่อช่วงนี้นั่งไม่ได้ครับพี่เขาถามว่าหายไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยก็บอ
อืม
เออ
กว่าเออแบบอุมีอุบัติเหตุหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
เออ
การการได้ไปเดทกันเหมือนคู่คู่รักธรรมดาทั่วไปมันเติม ความรักยังไงบ้างคะมัน heal ใจยังไงบ้าง
เออผมว่าจริงๆก็ การมีเวลาให้กันมันก็เป็นเรื่องเรื่องที่เรื่องที่เอ่อคนเป็น คู่รักกันสมควรที่จะให้กัน
อืม
เอ่อมีเวลาให้กันแล้วก็มีเวลา ให้ตัวเองกันด้วย
อืม
นะครับผมเอ่อพผมผมจะเป็นอย่างงี้ครับก็คุยกันตรงๆว่าแบบเมื่อไหร่ที่เราอยาก ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็น hobby เรามันเป็นความสนใจของเราอย่างเช่นไปออกกำลังกายอ่านหนังสือหรือว่าจะไปดูหนังคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็ไม่มีปัญหากัน คือถ้าเราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันก็จะมันจะมีแบบวิธีการแบบ
อืม
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เอ่อแต่ส่วนใหญ่ก็ อยู่ด้วยกันก็มีความสุขอะครับ อยู่คนเดียวเหงาครับอยู่กับเขา
เออ
มีความสุขกว่าเยอะ
อืม
ครับ
การออกไปกันสองคนมีแบบแฟนๆเข้ามาทักบ่อยไหมคะพี่เดชพี่ญาญ่าแต่งตัวสบายๆเลย
ทักบ่อยครับทักบ่อย เอ่อ ทักบ่อยครับเดินไปไหนเขาก็ทัก
อืม
แต่เราก็เราใช้ชีวิตปกติ
เราปลอมตัวมั้ยเราปลอมตัวมั้ย
ที่ปลอมตัวใส่แว่น
ใช่ไหมคะ
ปกติครับปกติ
ไม่ปลอมตัวใส่แว่นแบบว่าใส่แว่นดำ
ไม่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 ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่แมสด้วย
ทำไม
ถ้าไม่ถ้าอยากหล่อก็ใส่ไงแบบแว่นกันแดดอะไรเงี้ยเออ
เออ
เออเออ
หล่อๆหน่อยก็ใส่
แล้วต้องมีปลอมตัวมั้ยแบบว่า
ไม่ปลอมไม่ปลอมปลอมไม่รอดพี่ไม่รอด
ต้องใส่แมส
อ๋อเขาจำได้เนาะ
ใส่หน้ากากใส่มาสเขายังจำได้เลยอะไรเงี้ยเขาบอกเขาจำคิ้วได้
อืม
แต่ว่าต้องลบคิ้วเหรอ
ผมไม่รู้ผมต้องกันคิ้วหรือเปล่า
จริงเหรอ
ไม่รู้เลยใช่
เขามองผ่านหูมองจำคิวได้
ใช่เขาบอกจำจำคิ้วได้อะไรเงี้ย
โอ้แสดงว่าไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่รอดสายตา
ไม่รอดสายตาจริงๆอะเออ
เออ เอออ่ะสุดท้ายแล้วฝากธี่หยดจะเข้าแล้ว
โอเคครับก็ ธี่หยดสองนะครับผมรับรองว่า มันกว่าภาคแรกนะครับผมติดใจแล้วก็ใครที่ติดตามธี่หยดสำหรับภาคแรกมาแล้วนะครับผม
ยักษ์อ่ะ
อ่า
รับรองว่าภาคนี้จะตอบโจทย์ในทุกๆอย่างเลยสิบตุลาคมนี้เจอกันทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนเดือดครับภาคนี้เดือดจริงๆภาคแรกว่าเดือดแล้วภาคนี้ทุนเยอะกว่าเดิมเดือดกว่าเดิมครับ
อ่า
<laughs> โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
พี่แบร์ขอถ่ายรูป
พี่ยักษ์